ตอนที่ 3573 เชิญกล่าวเซียนหยวนโม่เจ๋อกวาดสายตามองคนเหล่านั้นอย่างเย็นชาจากนั้นจึงพูดกับเฟิ่งจิวพวกเขากินโอสถระดับ7ต่างถั่วเขียวต้มน้ำตาลเช่นเจ้าได้หรือไม่ ฟังดังนั้นแล้วคนพวกนั้นต่างก็ตกตะลึงก่อนเกิดเบิกตาโพลงด้วยความงุนงง มีสีหน้าเหลือเชื่อพวกเขาได้ยินอะไรนะกินโอสถระดับ7ต่างถั่วเขียวต้มน้ำตาลหรือจะเป็นไปได้อย่างไรโอสถระดับ7เป็นการมีอยู่ที่มีค่าควรเมืองถึงขั้นที่มีคนจ่ายเงินก้อนใหญ่ก็ยังซื้อโอสถระดับ7ไม่ได้บุรุษไว้หนวดคนนั้นกลับพูดว่าภรรยาเขากินโอสถระดับ7ต่างถั่วเขียวต้มน้ำตาล นี่หลอกลวงคนแล้วกระมังเฟิ่งเจียวเม้มปากยิ้มนั่นน่ะสินะ นางจูงมือเขา พวกเราไปกันเถอะข้ามองคนพวกนี้แล้วไม่อยากเข้าตาสักคนเซียนหยวนโม่เจ๋อตอบรับไม่เห็นมีใครเข้าตาเขาสักคนเช่นกันจึงพานางเดินต่อไปข้างหน้าซ่งอีผิงมองบิดาตนรักษาตัวด้วยสิ้นเสียงนั้นแล้ว เขาก็พาเยลิงตามหลังทั้งสองไปอย่างรวดเร็วอีผิงเดี๋ยวก่อน ฝ่ายบิดายื่นมือไปรั้งเขาคันกำลังจะแตะถูกชุดคลุมกันลม แรงจากที่ ลับพันจู่โจมเข้ามากระแทกมือข้างนั้นของเขาที่ยื่นออกไปทันทีซีดเขาสูดลมหายใจเข้าชักมือกลับตามสัญชาตญาณจากนั้น มองสตรีชุดเขียวที่หยุดฝีเท้ามองมาทางเขาด้วยความหวั่นเกรง แปลกนักเมื่อสบสายตาเย็นชาของสตรีชุดเขียวแล้วเขากลับมีความรู้สึกขลาดกลัวขึ้นมาเสียอย่างนั้น ซ่งอีผิงสงบสติอารมณ์แล้วหลบเลี่ยงอย่างรวดเร็วไม่ปล่อยให้เขาถูกตัวทันใดนั้นเขาพลันคิดได้ว่าหากชุดคลุมกันลมถูกดึงออกไปเยียหลิงคงหนีไม่พ้นแล้วบิดาซ่งอีผิงถูกฟาดที่มือจนรู้สึกเจ็บหลังจากมองสตรีชุดเขียวแล้วเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนพูดกับซ่งอีผิง เจ้าพเนจรอยู่ข้างนอกนานเกินไปแล้วกลับบ้านเถอะ ซ่งอีผิงชะงักไปครู่หนึ่งราวกับกำลังลังเลอะไรบางอย่าง เขามองศพบนพื้นครั้งหนึ่งจากนั้นจึงเดินไปถึงข้างกายของสองคนนั้นกล่าวกับเซียนหยวนโม่เจ๋อและเฟิ่งจิวว่า ท่านหลิงฮูหยินหลิงพวกท่านบอกพวกเราได้หรือไม่ว่าเหตุใดพวกเขาถึงสิ้นสติอย่างไรเสียตระกูลของเขาก็อยู่ที่นี่หากรู้อยู่แล้วว่าเกิดเรื่องขึ้นในตระกูลแต่ตนกลับนิ่งเฉยคงยากทำใจให้สงบได้แน่ๆ ทว่าหากพวกเขาสองคนรู้และช่วยตักเตือนอย่างละเอียดนั่นก็อาจจะช่วยเหลือตระกูลของเขาได้เมื่อได้ยินดังนั้นเซียนหยวนโม่เจ๋อกับเฟิ่งจิวจึงสบตากันเฟิ่งจิวคิดดูแล้วเอ่ยเสียงเรียบ ใต้เขาฟ้าอรุณมีปันหยินหนักเกินไปยิ่งผ่านไปนานเข้าจิตวิญญาณหยินก็ยิ่งแข็งแกร่งอีกทั้งกลางเขาฟ้าอรุณมีค่ายกลรวมหยินอยู่หลายที่เช่นกันน่าจะมีคนชั่วช้าใช้จิตวิญญาณหยินที่นี่ดูดกลิ่นเลือดลมของผู้ฝึกบำเพ็ญ คนจากตระกูลทั้งหลายฟังแล้วอดสูดลมหายใจเข้าไม่ได้พวกเขาสบตากันก่อนจะรีบร้อนก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายประสานมือกล่าวว่าฮูหยินท่านนี้โปรดชี้แนะพวกข้าด้วยควรจัดการอย่างไรดีเฟิ่งจิวกระตุกยิ้มหากจัดการเรื่องนี้ไม่ได้คาดว่าอีกไม่นานคนของตระกูลพวกเจ้าล้วนต้องตายตกไม่มีเหลือเสียงนางหยุดไปเล็กน้อยเห็นท่าทางร้อนใจของพวกเขาแล้วจึงกล่าวต่ออีก แต่ก่อนหน้านี้ข้าพูดไปแล้วเหตุใดข้าต้องช่วยพวกเจ้าด้วย เห็นนางไม่ยอมช่วยผู้นำตระกูลหลายคนอดร้อนใจไม่ได้กระนั้นก็ยังไร้แผนการรับมือพลังของคนที่อยู่ตรงหน้าแกร่งกล้ากว่าพวกเขาอย่างชัดเจนหากลงมือรุนแรงกับพวกเขาเกรงว่าสุดท้ายแล้วคนที่เพลี่ยงพล้ำจะมีเพียงตนเองเท่านั้น ทว่าหากขอร้องดีๆแล้วนางไม่ยอมช่วย แท้จริงแล้วต้องมีการจัดการอย่างไรกันแน่ หลายคนคร่ำครวญกัดฟันก่อนจะมีคนหนึ่งเอ่ยขึ้นว่าฮูหยินต้องทำอย่างไรท่านถึงจะรับปากช่วยพวกข้า ท่านได้โปรดกล่าวออกมาเถิดพวกข้าจะทำอย่างสุดความสามารถแน่นอน 3374 ไม่อาจเชื่อถือเดิมทีเฟิ่งจิ่วไม่คิดจะช่วยพวกเขา แต่เห็นซ่งอีผิงมองนางด้วยสายตาอ้อนวอน นางพลันลอบถอนหายใจ จากนั้นกล่าวว่าเห็นแก่หน้าซ่งอีผิงพวกเจ้า แต่ละตระกูลนำสมุนไพรพันปีออกมาสัก3ชนิดแล้วกัน ได้ยินดังนั้นแล้วผู้นำตระกูลทั้งหลายสบตากันทันที สมุนไพรพันปีไม่ใช่สิ่งที่หายากสำหรับพวกเขาเพียงแต่สมุนไพรพันปีมีค่าราคาสูง แต่ละตระกูลต้องมอบให้นางถึง3ชนิด จำต้องพูดว่านี่ทำให้พวกเขาลังเลอยู่อย่างทันใดนั้น ก็มีคนหนึ่งถามขึ้นว่าลดจำนวนลงทว่ายังพูดไม่ทันจบเฟิ่งจิ่วก็พูดแทรกขึ้นทันที4ชนิด ผู้นำตระกูลทุกคนได้ยินเช่นนี้ถลึงตาเหตุใดเป็น4ชนิดแล้วเล่าเมื่อครู่ยังบอกว่า3ชนิดอยู่เลยเฟิ่งจิ่วหัวเราะเสียงเย็นก็ข้าพูดแล้วพวกเจ้ายังลังเลไม่ใช่หรือหากไม่ยอมก็ช่างเถอะข้าไม่เสียดายสมุนไพรพันปีของพวกเจ้าหรอก ด้วยความกังวลระคนกังขาพวกเขาพลันกัดฟันกล่าวว่าได้4ชนิดก็4ชนิดแต่ท่านต้องช่วยพวกข้าจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยนำสมุนไพรมาให้ข้าก่อนเถอะเฟิงจิวเอ่ยพลางส่งสัญญาณให้ซ่งอีผิงและเยหลิงไปพักผ่อนข้างๆซ่งอีผิงมองพวกเขาครั้งหนึ่งก่อนจะพาเยหลิงเดินไปยังต้นไม้ใหญ่เขาอาศัยต้นไม้ใหญ่บดบังและวางเยหลิงลงก่อนหยิบหมวกอำพรางมาสวมให้นาง คนทั้งคนยังคงอยู่ท่ามกลาง ชุดคลุมกันลมทำให้มองไม่เห็นรูปโฉม คนจากหลายตระกูลหารือกันจากนั้นส่งผู้อาวุโสคนหนึ่งของตระกูลกลับไปนำสมุนไพรพันปีมา ตอนนี้เห็นคนของตนเองที่สิ้นสติไปแล้วกำลังดิ้นพล่าน ผู้นำตระกูลคนหนึ่งจึงก้าวออกมาพร้อมถามว่าฮูหยินหลิงไม่ทราบว่ามีวิธีช่วยพวกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนหรือไม่ น่าอายนักที่เป็นถึงผู้นำตระกูลแต่พอเผชิญกับเรื่องราวเหล่านี้กลับทำอะไรไม่ถูกแล้วน่าขายหน้าจริงๆเฟิงจิ่วชำเลืองมองคนพวกนั้นคราหนึ่งก้าวไปข้างหน้าปานพลังวิญญาณกลั่นอยู่ที่ปลายนิ้วก่อนสัมผัสวางคิ้วของพวกเขาทันใดนั้นเห็นเพียงควันจางๆลอยขึ้นเหนือศีรษะพวกเขาสุดท้ายก็ตัวสั่นสะท้านก่อนคืนสติกลับมาได้โดยพลันซีดข้าบาดเจ็บไปทั้งตัวได้อย่างไรเจ็บหนักใครทำร้ายข้าจนเป็นเช่นนี้เป็นใครกันใครมัดพวกข้าอยู่ที่นี่ผู้นำตระกูลเหตุใดพวกผู้นำตระกูลอยู่ที่นี่ผู้ที่ฟื้นสติกลับมาทีละคนรู้สึกมีความเจ็บปวดจากบาดแผลบนร่างกายอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงร้องและหอบหายใจอีกทั้ง เห็นผู้นำตระกูลของตนเองอยู่ที่นี่ต่างยังคาดไม่ถึง ทั้งตนยังถูกมัดเอาไว้กอบกับบนพื้นมีศพอยู่จำนวนหนึ่งทำเอาทุกคนร่างกายแข็งทื่อไปชั่วพริบตานี่มันเกิดอะไรขึ้นแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่คนพวกนี้ตายด้วยฝีมือใครกัน คนจากตระกูลทั้งหลายไม่ได้เอ่ยวาจาศพบนพื้นมีคนจากทุกตระกูลส่วนคนที่ลงมือกลับเป็นคนของพวกเขาเองและยังจะพูดอะไรอีกได้ไม่มีอะไรน่าพูดทั้งนั้นเฟิ่งจิ่วมองพวกเขาด้วยหางตากล่าวอย่างเกียจคร้านว่า ฝีมือพวกเจ้าเหลวไหลพวกข้าจะลงมือกับคนกันเองได้อย่างไร สีหน้าของพวกเขาซีดขาวทันควัน แม้จะปฏิเสธแข็งแข็งทว่ารู้จักสีหน้าผู้นำตระกูลของตนเองและคนอื่นๆแล้ว พวกเขาดูดี นี่น่าจะเป็นความจริงเป็นฝีมือพวกเขาจริงๆ เป็นเช่นนี้ไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไร มีคนถามพึมพำเห็นคนในตระกูลที่รู้จักกันดี ตายอยู่บนพื้นรวมถึงมีความเป็นไปได้ว่า เขามีคนสังหารทำเอาเขารับไม่ได้อยู่ชั่วขณะหนึ่ง ผู้นำตระกูลคนหนึ่งถอนใจ พวกเจ้าถูกยินชั่วร้ายสิงร่างสิ้นสติไปดังนั้น พูดถึงตรงนี้แล้วอีกคนหนึ่งจึงถามว่า ไม่ใช่เหตุพวกเจ้าลาดตระเวนหรือเหตุใดถึงถูกยินชั่วร้ายสิงร่างเอาได้